เสียค่าเข้านะเออแล้วผมก็ต้องไปติดต่ออ่ะวันอ่ะผมก็ต้องมาทำบัตรถูกไหมอ่ะจ่ายคนละร้อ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 ยเข้างานนะ
ตอนนี้ก็ ยังไม่รวยหรอก แต่
สมมติ
พอร์ตมันโตมาก
อ่าสามชั่วโมง สองพันนะสามชั่วโมงสองพันนะ
ครับอาจารย์
อ่ะเราทำบัตรเราก็ต้องมา
อาจารย์ก็ทำตัวที่ทำอยู่ด้วยอย่าทิ้ง
ยี่สิบคน สมมติมาสิบคนอีก
เพราะมันมีรายได้
อีกหนึ่งพันคือ ผมไม่จ่ายคนเดียวนะ
แต่
ผมจะให้ผู้นำช่วยหารจ่าย
อาจารย์จะมาทำแบบที่ผมทำด้วย
โอเคกันไหมล่ะ โอเคกันไหมล่ะ
หรือไม่ทำก็ไม่เป็นไร
โอเคไหมผมถามแค่นี้เลยโอเคไหมอะ
<coughs>
สมมติว่าผู้นำที่จัดงานร่วมกันกับผม
เพราะว่าจริงๆแล้ว
มาไม่ถึงยี่สิบคนนะมาแค่สิบคนนะ
ที่ผมจะบอกอาจารย์คือทำคนเดียวได้
มาไม่แค่สิบคนนะอีกหนึ่งพันมาหารกันจ่ายฮะ
แต่เราจะเป็นมนุษย์เงินงอก
คุณโอเคไหมถ้าโอเคผมจัดพร้อมจัดทุกอย่างครับ มีแค่นั้นเลยมีแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรเลย
เพราะว่ามันอยู่มายี่สิบปีแล้วอาจารย์ ถ้ามันปิดมันปิดนานแล้ว
ทำงานต้องมีเขาเรียกอะไร คุณอ่านหรือยังไงคุณอ่านหรือยังเรื่องนี้
แต่รายได้มัน
ที่ผมส่งให้เมื่อเช้าอ่ะ
มั่นคง
อ่าที่อะไรนะ
จริงๆลองศึกษาดูสิอาจารย์
เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรคุณอ่านหรือยัง อ่านหรือยัง เนี่ย สมการพลิกชีวิต x เท่ากับ y x เท่ากับ y คุณเข้าใจไหม ง่ายๆเลยถ้าไม่มีการกระทำแล้วผลลัพธ์จะมาได้ยังไง ถ้าไม่มีการลงทุนแล้วผลตอบแทนจะมายังไง คุณบอกว่าอยากมีปันผลอยากมีปันผลแต่ไม่เคยลงทุนเลย ถูกไหม in input เท่ากับ output อ่ะไม่มีการลงทุนแล้วมันจะเอาที่ไหนมาออกอะคราวเนี้ยเออไม่มีเข้าเลยอะแล้วมันจะเอาที่ไหนมาออก อ่ะยกตัวอย่างเช่นในอดีตเนี่ย อ่ะคือก่อนหน้านี้มีคนถามว่ามีไหมที่จะเอา เอ็ม ยู เอส ดี ไปแลก เอ็ม ไอ เอ ที ผมก็ตอบออกไปเลยไม่มีครับ จริงๆ เอ็ม ยู เอส ดี มันคือเหรียญมโน คุณเข้าใจไหม เหรียญ เอ็ม ยู เอส ดี มันคือเหรียญมโน เหรียญ เอ็ม ยู เอส ดี มันคือเหรียญมโน ยู เอส ดี ที คือเหรียญจริงคือเงินจริงคุณเข้าใจไหม ไม่มี ยู เอส ดี ที เข้าไปในระบบแล้วจะเอา ยู เอส ดี ที ที่ไหนออกจากระบบอะครับ Bitcoin คือเหรียญมโน ถ้าไม่มี ยู เอส ดี ที เข้าไปซื้อ Bitcoin แล้วจะเอาเวลาคุณไปตั้งขาย Bitcoin เนี่ยไม่มีคนไม่มีเหรียญไม่มีเงินเข้าเลยอะจะเอาเงินที่ไหนอะ ถูกไม่ถูก ใช่ไม่ใช่ เออทุกอย่างมันคือเหรียญมโนหมดเลย นั่นแหละครับมันมีแค่นั้นเลยนะครับ Input ไม่มี Output จะมาจากไหน นะครับอาชีพที่คุณเลือกเท่ากับรายได้ที่คุณมี คุณเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ไหมผมนั่งโอ้โหผมผมบอกเลยว่าผมตัวนี้นะครับแล้วก็ ผมจะขยายความให้ฟังในงาน Intensive ครับนะครับผมรู้แล้วว่าเส้นทางที่จะไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินเนี่ยมันควรพูดยังไง อ่ารอบที่แล้วผมพูดในเรื่องของเงินใช่ไหมผมก็จะต่อยอดด้วยเรื่องของนี้เพราะว่ารอบนี้ ผมมีมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะผมมีเวลามาหนึ่งชั่วโมงในการคุยเรื่องนี้นะเออ หาความสุขมีอะไรบ้างอ่าอิสรภาพทางการเงิน เวลาสุขภาพ ที่ดี เนาะหาไลฟ์หาไลฟ์ผมชอบมากเลยผมชอบข้อนี้มากที่สุดนะ สองการหาไลฟ์สไตล์ นะฮะสไตล์ที่หนึ่งคือ A first class สอง B business class สามอ่ะคุณเลือกมาเลยว่าคุณอยากอยู่ตรงไหน C economy class นะครับ first class คือมีรายได้ตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปคือ first class business class คือมีรายได้ตั้งแต่หนึ่งแสนบาทขึ้นไปคือ คือ first class เอ้ย business class C economy class นะครับ economy class นะครับคือมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปต่อเดือนนะ นั่นคือ economy class ครับ โอเคไหม คุณต้องวางเป้าหมายก่อนหาวิธีการ คุณต้องวางก่อนว่าคุณต้องการอยู่ตรงคลาสไหน คุณต้องการมีรายได้ ใน first class แบบ first class แบบ business class หรือ economy class เพราะการวางเป้าหมายนะครับจะนำนำให้คุณนะ ไปสู่ความสำเร็จได้แบบที่คุณตั้งใจทำวางเป้าต่ำคุณก็จะทำน้อย วางเป้ามาเฮ้ยสมมุติว่า เดือนนี้อุ้ยฉันได้ค่าคอมสองหมื่นแล้วพอแล้วเดือนนี้ฉันไม่แนะนำใครแล้วอ่าอ่าฉันได้ไม่แนะนำใครแล้วฉันไม่ทำเลยเออนะ เออแต่อีกคนหนึ่งนะอุ้ยได้สองหมื่นแล้วอุ้ยยังไม่ได้หนึ่งแสนเลยและหนึ่งแสนแล้วเฮ้ยไปถ้าไปสองแสนจะดีกว่าไหมอ่ะดีกว่าถ้าไปสามแสนจะดีกว่าไหมถ้าไปสี่แสนจะดีกว่าไหมโอ้ทำให้เต็มที่ให้ได้ที่สุดโอ้มันก็เกินเป้าไง ถูกไหมตั้งเป้าไว้ก่อนมันเกินเป้าคือเรื่องที่ดี ไม่ถึงเป้าแต่ถ้าเกินหนึ่งแสนบาทมันก็ยังชนะตัวเองอยู่ดี เออบางคนตั้งเป้าแค่ห้าหมื่นเนี่ย สองหมื่นยังไม่ได้เลยหนึ่งหมื่นยังไม่ถึงเลยหนึ่งร้อยมีหรือเปล่าไม่รู้เลย เออ นะครับเนาะที่มาของรายได้ Active Income Passive Income ทางเลือกของชีวิตละห้าเริ่มต้นอย่างไร นี่เลยคือเรื่องสำคัญเลยที่คุณต้องรู้เซฟไว้ไปทำความเข้าใจได้เลยนะครับแล้วก็ในวันงานวันที่สามผมจะขยายความให้ฟังเรื่องราวเรา นะครับ อืม อ่ะมีใครอยากแบบเอออยากปรึกษาผมอะไรอีกไหมนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เรามีอะไรมาคุยกันได้นะครับเนาะผมก็ก็บอกว่าผมมีแผนแผนงานของผมอยู่ผมรู้เพราะผมรู้ตั้งแต่ว่าอ่าเขาเรียกอะไรทาง เอฟ แอล เนี่ยเขาเก็บมาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับเขาเก็บ ไพ่ต่างๆการเป็นหมอดูต่างมันคือเก็บ